สวัสดีครับผม นี้ก็ จะมาขอเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องราวของสิ่งที่เราคิดว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้ หรือว่าที่เรียกว่าสิ่งที่ลี้ลับนั่นเองแล้วก็คือผมว่าน่าจะเป็นความผูกพันซะมากกว่านะ อ่าเพราะว่า ผมก็ประสบประสบ เหตุการณ์เรื่อง แบบนี้ด้วยตัวเองครับผมก็คือ สมัยที่ผมยังเรียกว่ายังเป็นเด็กอยู่ เป็นเด็กอยู่ก็เราก็ยังไม่ค่อนข้างที่จะไม่รู้เรื่องของ อ่า ความหมายของคำว่าชีวิตเยอะขึ้นเยอะมากมายอะไรประมาณนี้ครับสมัยนั้นก็ประมาณจะ เจ็ดแปดขวบครับผม อ่าสมัยก่อนก็ การการใช้ชีวิตของคนที่อยู่ตามเรียกว่าผมก็เป็นเด็กในเมืองอยู่ สักนิดนึงเนาะก็จะเป็นบ้านติดๆกันนะครับผมก็สมัยก่อนก็จะปลูกเป็นบ้านไม้กันนะครับผม ก็เป็นบ้านไม้กันแล้วก็ คนเราก็จะปลูกบ้านติดๆกันเหมือนชุมชนอะไรประมาณนี้แหละครับผม ก็ผมก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับคุณลุงท่านหนึ่ง ก็คือเป็นเพื่อนบ้านของผมนี่แหละ ก็ ท่านก็ทำงานเรียกว่าทำงานที่เรียกว่า ทำงานเกี่ยวกับงานบริการแล้วกันเนาะ ก็ทุกๆเช้า ท่านก็จะออกไปทำงานที่เช้าทุกๆเช้าครับผมตั้งแต่ตีสี่ตีห้านั่นแหละ เพราะสมัยแต่ก่อนก็ตอนยังเป็นเด็กอยู่ผมชีวิตผมก็เป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์นะครับผม ก็ชอบไปขายหนังสือพิมพ์ นี่ครับผมที่เป็นอ่า หนังสือพิมพ์ฉบับปัจจุบันสอง สอง สองบริษัทนี่แหละครับผมที่เป็นหลักๆของประเทศไทยเรานี่แหละ ผมก็ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะก็ไป ไปรับหนังสือพิมพ์ก็ไปเดินขายนะครับผมสมัยก่อนก็เล่มละ หนึ่งสลึง หนึ่งสลึงนะครับผมเล่มละหนึ่งสลึงเนาะ ก็ไปไปแต่ก่อนก็ไปกับพี่ชาย ไปก็ไปเดินเดินไปนะครับจากจากบ้านผมไปที่ ที่ตัวตลาดตัวตัวจังหวัดสกลนครก็ ก็ประมาณก็เกือบกิโลกว่าๆนะครับผม สมัยก่อนแล้วก็จะเดินนะครับผมก็ทุ่งนาเป็นเรียกว่าเป็น สมัยก่อนเนาะก็คือ ไฟฟ้าตามเสาไฟฟ้าก็ขนาดเป็นเขตในเมืองก็ยังบางบางทีก็จะทิ้งระยะ มีสมมติว่าเสานี้มีใช่ไหมครับผมเสาที่หนึ่ง ก็ไปถึงเสาที่สามถึงจะมีไฟมันก็ถือว่ามืดนะครับผมสมัยก่อนเนาะยิ่งเป็นหน้านั้นหน้าหนาวหนาวนี่ก็โอ้โหลมลมก็จะโชยพัด พัดแบบพัดหนาวนะแต่ว่าเราสมัยก่อนเราก็อยากจะเรียกว่าเราก็อยากจะมีรายได้ประมาณนี้เป็นเด็กขายหนังสือพิมพ์ ก็ไปครับผมไปกับพี่ชายล่ะไปไป ทุกเช้า ก็ไปรับหนังสือพิมพ์มา ก็ไปรับหนังสือพิมพ์มาก็ไปเดินขายในตลาด ก็ พอพอได้วันหนึ่งก็พอได้กินก๋วยเตี๋ยวค่าก๋วยเตี๋ยวครับผมก็คือชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากก๋วยเตี๋ยวที่แถวตลาด ก็เราลอยวกเข้ามาพูดถึงเรื่องราวของคุณลุงนะคุณลุงท่านนี้ก็เช้าๆมาหลังจากที่มา ท่านไปเรียกว่าไป เรียกว่ากวาดถนนแล้วกันนะครับผมนะก็คืองานบริการนี่ก็คือกวาดถนนทุกเช้าเช้าเช้าแล้วก็บ้านอยู่ติดกับผมเนี่ย ทุกเช้าเช้าลุงเขาก็จะชอบเตะ เตะกระสอบนะครับผมเตะกระสอบทราย <laughs> เราจะเป็นนักมวย <laughs> ก็คือที่บ้านที่บ้านของลุงเขาจะมีกระสอบทรายเก่าๆ เขาจะชอบเตะกระสอบทรายทุกวันทุกวันครับผม คือช่วงช่วงเช้าๆนะครับผมประมาณตีสี่เที่ยงเนี่ยจะต้องได้ยินละ จะต้องได้ยินแล้วอ่าคุณลุงเขาจะชอบเตะกระสอบทราย เราก็ได้ยินทุกวันทุกวันก็เหมือนเป็นนาฬิกาปลุกของเราอะ แต่พอหลังจากที่ ก็คือตามอายุครับผมก็คือคุณลุงก็อายุเยอะแล้วก็น่าจะ โอ้วัยขนาดนั้นก็น่าจะประมาณสัก ห้าสิบหกสิบแล้วนะครับผมแต่ผมยังเป็นเด็กเนาะ ก็ทุกๆเช้าก็ วันนั้นก็คือไปขายหนังสือพิมพ์นี่แหละครับผม มันก็มีเหตุที่ไม่คาดหมายก็คือคุณลุงท่านได้เสีย ได้เสียชีวิตไปเนาะก็คือ คือก็คือตามวัยนั่นแหละครับผมก็คือถึงเวลาที่เรียกว่าจะต้อง ไปไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ผ่านวันแรกนะครับผมแล้วก็ ยังไม่มีอะไรนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่พอวันที่สองที่สามไป มันก็ <laughs> มันก็มีสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึงครับ ก็ทุกเช้าที่เราเคยตื่นก็จะยินเสียงคนเตะกระสอบทรายอยู่ <laughs> เตะกระสอบทรายนะครับผมก็เหมือนคนซ้อมมวยนะก็จะมีเสียงชุบชุบชุบมั่งก็เหมือนเสียงต่อยเสียงเตะอะไรครับผมเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทุกเช้านี่ลุงก็ไปแล้วมาเตะเนาะ เราก็ไม่กล้าไปดูหรอกครับผมสมัยก่อนเนาะเราก็ยังเป็นเด็กก็ยังก็กล้ากลัวอยู่ เราก็ แค่แอบแอบดูครับผม มันก็มีแต่เสียงนะครับผมแต่มันก็ไม่เห็นมีเขามีเงามีรูปมีร่างอะไรเอาแล้วก็แปลกใจว่าเอ๊ะ ลุงก็ไปแล้วก็คือน่าจะน่าจะเป็นเรื่องของกิจวัตรเนาะ กิจวัตรของสิ่งที่เรียกว่าความมีความห่วงอยู่ ก็คือที่บ้านของลุงเขาก็แบบ มีมีคนน้อยนะครับผมก็มีคนน้อย ทุกคือสมัยแต่ก่อนเรื่อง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 ที่ผมพูดก็คือที่ที่ผมบอกว่าบางบางทีบางสิ่งบางอย่างก็เราก็ก็พิสูจน์ไม่ได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นความห่วงใยแล้วก็กิจกิจวัตรซะมากกว่า แต่พอหลังจากที่ผ่านไปสัก อาทิตย์หนึ่งครับผม เสียงอะไรก็เงียบเงียบหายไป ก็ กระสอบทรายใบนั้นก็อยู่กับ ผมได้เห็นอยู่อีกประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เนาะก็มีลูกลูกหลานของลุงเขาก็เก็บ เก็บเก็บไปไว้นะครับผมผมก็ไม่ทราบว่าไปเก็บไว้ที่ไหนก็คือมันก็เป็นเรื่องราวของประสบการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ อันนี้ก็คือความหมายแล้วก็ความว่าผูกพันแล้วก็เป็นกิจวัตรเนาะที่คุณลุงเขาเคยทำผมว่า ทุกเช้าเขาจะต้องทำกิจวัตรประจำวันแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ กับเรื่องเล่านะก็คืออาจจะเรียกว่าไม่อยากจะใช้คำนั้นก็คือว่า กับขอขอขอเป็นเรื่องประสบการณ์เรื่องของจิตและความผูกพันแล้วก็กิจวัตรที่ต้องทำอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับผมเนาะ สำหรับอ่าวันนี้ผมก็มีเรื่องเล่าอยู่ ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะที่ติดตามรับชมมาแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ